สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด รับผิดเอง บูมลูกสาวชูษี เชิญยิ้ม ปล่อยโฮยกมือไหว้ขอโทษพ่อ ถูกพ่อตัดลูก นกวนิดาเชื่อมีคนยุแยงเมียใหม่ หลังจากมีประเด็นดราม่าตลกชื่อดังอย่างชูษี เชิญยิ้ม อัดคลิปด่าลูกสาวกับอดีตภรรยา ถึงขนาดตัดขาดพ่อลูก ไม่ให้มาเผาผี ทางด้านบูม ชญาภาลูกสาวก็ได้ควงแม่นกวนิดาออกมาเปิดใจที่สตูดิโอแกรมมี่รายการคุยแซ่บ show ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้านสาวบูมร่ำไห้เผยพ่อชูษีประกาศตัดขาดพ่อลูก เผยตนแสดงกิริยาก้าวร้าวโพสต์ด่าคนอื่นในเฟซ ก่อนแจงที่ทำพฤติกรรมแบบนั้นไป เนื่องจากไปเห็นข้อความในไลน์ของแม่ใหม่ ด่าแม่กับยายลับหลัง ทำให้รู้สึกเสียใจรับไม่ได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังดีๆกันอยู่ก่อนยอมรับเรื่องนี้ตัวเองเป็นฝ่ายผิด แต่ยังไม่พร้อมเข้าไปเคลียร์ปัญหาพ่อ เพราะอารมณ์ยังรุนแรงอยู่ โดยเชื่อว่าความเป็นพ่อลูกยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ด้านนกวนิดาเชื่อมีคนยุแยงเมียใหม่ของชูษี ให้รู้สึกหึงหวงเวลาตนไปทำงานกับอดีตสามี ซึ่งก็รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครแต่ขอไม่บอก ทั้งที่สิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ บอกเมียใหม่ชูษีเป็นคนดีแต่ที่เปลี่ยนไปเพราะมีคนยุแยงอยู่เบื้องหลังนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ